ป้ารองมาแล้วเม้ามอยกันมื้อนี้เด้อค่ะมื้อนี้เขาเฮ็ดอีหยังกินเนาะนี่เบิ่งสิล่ะป้าดมาเป็นตั้งเป็นตั้ง <laughs> มื้อนี้ชุดใหญ่มาอีกแล้วค่ะไฟกระพริบไฟกระพริบสุรินทร์เด้อค่ะเมืองสร้างนี่สิมากินอีหยังเนาะนี่มื้อนี้กินพวกเนื้อพวกหยังหลายว่าซั่นป้าดเบิ่งสิล่ะสั่งมาแม่ลูกเต้าอีหยังบุนี่โอ้
ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
เนาะ ใช้สิทธิ์เอ่อรัฐบาลสิทธิ์รัฐบาลเด้อค่ะพอดีมันได้ใช้สิทธิ์กันบ้านเฮามีหลายเครื่องก็ลดราคาไปตั้งหลายชุดเท่าใดลูก
ชุดละหกเก้าเก้า
หกเก้าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือเท่าใดบัดนี้
จ่ายไปสามร้อยกว่าบาทค่ะ
จ่ายไปสามร้อยกว่าบาทเพราะว่ามีสามเครื่องโทรศัพท์มีสามเครื่องลดได้ตั้งสามเครื่องก็เหลือแค่ เท่าไหร่สามสามร้อยน้อยๆเออ
สามร้อยนิดๆ จำไม่ได้อะ <laughs> จำไม่ได้เท่าไหร่ไม่รู้
บัดนี้เด้ออู้อีหยังล่ะบัดนี้มีผักเนี่ยเอาผักนี่ลงน้ำหม้อมื้อนี้เฮาจะกินเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ลาวกับลาวเนาะ
อ่าชาบู
เอิ้นว่าชาบูชาบูชาบู
อ่า น้ำดำน้ำซุป
เออลาวกินอาหาร อันอย่างญี่ปุ่นบ่ ไปอยู่ไสไปญี่ปุ่นติมื้อนี้ นะ
ชาบูของอะไรอ่ะ
ชาบูของของประเทศไหนอ่ะ
เออญี่ปุ่นถูกต้อง
นี่สุรินทร์สิไปเดี๋ยวสิบินไปญี่ปุ่นกันเด้อ <laughs> มื้อนี้สิไปญี่ปุ่นเพิ่นว่าจังซั่นชาบูชาบูค่ะอ้าวเอออากัจังว่ากันเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนะคะกำลังต้มอยู่กำลังต้มอยู่กำลังต้มเนี่ยต้มเครื่องอยู่เด้อถ้าหากว่าค่ะไปฮอดกินฮอดรับเรื่องเนี่ยรับเรื่องเนี่ย เดี๋ยวชาบูให้กิน <laughs> นี่เดี๋ยวสิต้มชาบูให้กิน
อ๋อไม่อ้วนนะคะไม่อ้วนอันนี้คอลลาเจน
เสื้อเฮียกับเสื้อโต
บ่ได้มาน้อยๆได้มาจังเสียจังเสียหมูมาจังเสีย สะสองตั้งติดกันนี่แหละมันก็เดี๋ยวสิค่อยๆให้เบิ่งในหม้อนี่ก็สิมีผักเด้อค่ะ ผักเพิ่นว่านี่ มีผักผักเดี๋ยวสิกินผักให้เบิ่ง <laughs> มื้อนี้เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเด้อ
อร่อยไหม
เอาหมูใส่ก่อน จังไดล่ะเฮ็ดจังไดล่ะลูกก็พาเฮ็ดเราก็มาหามื้อนี้ก็ก็มากินน้ำแม่ จังซี่แหละค่ะอยู่กันจังซี่แหละมันม่วนอยู่ในบ้านเห็นบ่หนูบอกแล้วบ้านคือวิมานนะเห็นบ่ บ้านคือวิมานป้ารองเด้อค่ะป้ารองสุรินทร์เมืองสร้างสร้างใหญ่ผ้าไหมงามเพิ่นว่าจังซั่นเม้ามอยใส่หม้อเด้อค่ะใส่หม้อเอ้า ใส่ล่ะค่ะ
เป็นหมอ
เอาใส่หม้อ <laughs> ป้าป้าเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขาเนาะ
ลืม ลืมตัวนี่
จะได้
กลัวโดน
เออเนี่ยเห็นบ่เด้ มาอยู่มาอยู่ในกรุงเทพอะ เฮ็ดคือคนกรุงเทพนำเขาไปเนาะแม่นบ่เออไปบ้านไปกันแล้วไปกินปลาแดกบองบ้าน นี่เด้อค่ะหมู หมูแม่ หมูใหญ่ใหญ่แผ่นบักใหญ่นึงเอาใส่เลยบ่ใส่ ใส่เลยเนาะเออ ลูกก็บอกว่าใส่เลยใส่เลยว่าซั่นอืมใส่โลด
ให้โลดเออ
เอาหยังอีกประเทศนี้
เอารอให้มันสุกแล้วก็ขึ้นมา
อ่าในนี่ในหมอเขาก็ใส่ไปให้เมื่อไหร่นี่มันสิเป็นหยังก่อน
อันนี้เป็นเบคอน
เอาเบคอนจ้ะ ถามเขาก่อน เบคอนเด้อค่ะเบคอนก็เฮ็ดสำเร็จมาร้านนี้เฮ็ดดีดี
อันนี้เป็นสันสันคอ
อันนี้เป็นสันข้อเพิ่นว่าอาสันข้อนี่สันข้อ อ้าเป็นตะกินแท้
สุกแล้วคุณยาย
สุกแล้วแต่เบิ่งได้เขาสิกินให้เบิ่งกินจังไดล่ะว่าสิลูกหลาน
กุ้งกุ้งมังกรยังอยู่นะ
เอา พาแม่กิน
กุ้งมังกรยังอยู่
นี่ค่ะ นี่มาแล้วหมู ทีนี้ก็สิมีน้ำจิ้มเบิ่งเด้อน้ำจิ้มอยู่นี่ นี่น้ำจิ้มแดงๆเนี่ยเบิ่ง
ไหนวะกล้อง
ซอยเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้าป้า ถ้าหญิงหน่อยก็จะคว่ำนะคะ
ว้าว เดี๋ยวมันสิความเดี๋ยวมันสิความเขาก็จะเอาหมูเนี่ย
เราก็จะ
ไปจ้ำเนาะอ่าเอาหมูไปจ้ำของมันหลาย โตกันใหญ่อยู่ได้แหละแต่ว่ามันก็บ่พอว่าง เอานี่นะคะสิจ้ำให้เบิ่งเอานี่จังซี่แม่นบ่นี่ จ้ำจังซี่ จ้ำแล้วเขาว่าจังได ฟาดโลดว่าซั่น งาบเข้าไปอ้าว อืมอืม ไม่แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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  ว่าบ่ผิดหวังค่ะ
ไม่กินไม่กิน
อืม ลูกคนมาลูกเขยลูกสาวหลานมาเต็มเฮือนเลย แลนส่วนอยู่นั่น <laughs> มีผักด้วยค่ะผัก
เนี่ย
น้ำกินผักให้เบิ่ง นี่ค่ะผัก อืม เห็นบ่เขาบอกว่าเอ๊ะที่ยังก็ตามต้องมีผักแม่นบ่ ผักเนี่ยมันสิซอยเฮา เฮากินหมูกินเนื้อก็กินไปโลดแต่ว่าก็กินผักนำ นะคะผัก ค่อยกินเนาะอืมค่อยๆกินหมอมันใหญ่ สั่งมาหลายหลาย กินเป็นชั่วโมงก็บ่หมดหรอกค่ะ ใช่ไหมลูก กินได้เป็นชั่วโมง เขาสั่งชุดใหญ่มาชุดใหญ่ไฟกระพริบอ่ะ <laughs> เนาะมันจะนี่ก็จิ้ม จิ้มผักอืม จิ้มผักเห็นบ่ หนูบอกแล้วว่าการกินผักขาวมันจะช่วยให้ไตเฮาสะอาดขึ้นได้ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องไตหนูก็จะพยายามหยิบผักขาวทั้งๆที่อยู่ในนี่มันก็สิมีผักเขียวแต่ว่าหนูก็เลือกเลือกไปกินผักขาวด้วยกันเนี่ย จ้ำจ้ำน้ำจิ้ม
จำแปลว่าจิ้ม
เออจ้ำลงไปแปลว่าจิ้มลูกเพิ่นบ่เคยเว้าลาวแม่อันแม่อยู่ดีๆมันเพิ่นก็ว่าให้แม่เปิดอีหยังอ่ะอัน YouTube อีหยังนี่แม่ เห็นแม่เหงานะเห็นแม่เหงาก็เลยว่าให้มาเฮ็ดลองมาเฮ็ดเบิ่งสิได้บ่เหงานี่ได้เว้านำคนได้หยังจังซี่นะแล้วก็บ้านเฮาบ้านนี่ก็ ญาติหลายแหมบ้านไผก็หลายตระกูลเหลาคมตระกูลทินกรตระกูลโสดปัญญาป๊าด เพิ่นว่า
เป็นไงบ้าง
ยุ้ยญาติเยอะเพิ่นว่า
เอาช้อนเอาช้อน
พี่น้องเฮาหลายอีหลีเด้
ไม่ได้เยอะ
เปิดเฟซเปิดหยัง เขามาเบิ่งไหมอืมอืม มากินนำกันแซ่บนำกัน ม่วนนำกัน มันนี่มีบุญ
ก็หนูตัดไว้เลยดีกว่า
ไปกิน
ตัดเปิดไว้เลยไหม
หลายอีหลี
เปิดเปิดได้
เปิดไว้เลย
กินเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ลีก็มาก็จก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 
จกจกคนนะนั่นลูกกับไฟบอกเล่าได้แล้วจกจก
อะไร คนอีสานอีสาน
ภาษาอีสานเขาก็ว่าจกจกก็คือ ก็คืออย่างจังสิแหละก็คือจกจกจกจิ้มจิ้มกินเลยอ่ะอย่างเงี้ยอืมก็ได้ทั้งสองภาษา
อุ๊ย เบคอนขึ้นลูกอะไรนะขั้วโลกเหนือ
คน นั่นก็ให้ได้กินเท่ากับมีเถอะเนี่ยนะ
อ๋อถ้าเรากินแผ่นนี้ไปแล้วก็จะสุขภาพดี
บางนาแม่บางนาแม่
ขอบางบางหน้าก็ไม่ได้
เอาเอาเอาใส่เข้าไปเลย
เรากินแผ่นนี้ไปแม่บอกเขาซิคอลลาเจนช่วมท้นไปไปถึงเดือนหน้า
คอลลาเจนคอลลาเจนชิ้นนี้ชิ้นนี้คอลลาเจน อืม มงามมือนี่ก็ใส่งามมือใดแล้ว กินเข้าไปเนื้อหน้าเต้งตึงงามหมดเลย
อ๋อไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อย่าถือสาเด้อ เฮ็ดอีหยังก็ได้ให้คนหัวขวนได้เด้อ
หัวขวน
คืออะไร
หัวขวนทำอะไรก็ได้คนขำได้อ่ะ
อ้าวแปลด้วยค่ะ
อืมต้องแปลลาวแปลไทย เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิบอกภาษา
กลัวอะไรกลัวคนแม่งเดินเข้าข้างบ้าน
ภาษาอย่างก็ลูกล่ะญี่ปุ่นบอก
โอ้ยพูดไม่เป็น
ไม่อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ครับ
อันนี้อาหารญี่ปุ่น ชาบูอาโน
อะไรวะโนเหรอ
อาโนอ่ามันมีภาษาญี่ปุ่นอาโน เดี๋ยวสั้น เอามีหมูเป็นเป็นคนญี่ปุ่นผัวเป็นเป็นคนญี่ปุ่น ผัวมันซื้ออย่างหนอเด้ออืม
หัวใครคนญี่ปุ่นเหรอ
ผัวน้องแก้วไปไปเที่ยวบางกะเจ้าน้ำกันตัวที่เห็นเล่าเต้นอัน อีหยังก็
อุ๊ย
ปูนี่อีปีอีปีได้ไหมเพิ่นยืนข้างหน้าได้ไหม
เกาหลีก็มา
อืมเกาหลีก็มี
มาม่าก็ญี่ปุ่นนะเออ
เมียญี่ปุ่นแน่นั่นยืนข้างหน้าเต้นปูนี่อีปีอีปีอีปีอ่ะอืม
เอามาม่าญี่ปุ่นเหรอ
ราเมงไง
อ๋อ
โอลาแมงลาแมง
เข้าใจละเข้าใจละ
เนาะ คนตักมาให้แล้วกินผักคนได้อค่ะ
แต่ราเมงจริงอ่ะที่อร่อยคืออะไรวะ เกาหลี
ผักค่ะผัก
มันเผ็ดไง
ผักด้วยค่ะ
ไงตรงนี้เขาใส่พริกไงกับเผ็ดใช่ปะ
แต่การไปพอไปญี่ปุ่นปุ๊บเอ้ยฉันชอบญี่ปุ่นว่ะ
อืม
เขาออก
แซ่บ
มันมีพริกที่มันเผ็ดๆอ่ะ
ลูกคนไทยลูกให้อื
อันนั้นมันพริกอะไรนะ
พริกอะไรวะที่เผ็ดๆที่น่ากลัว
มงามแล้ว งาม มีความสุขลูกมาก ก็เลยอยากให้หมูมีความสุขนำอยากให้ญาติพี่น้องเห็นว่า กินอย่างมันแซ่บๆเลยไหมค่ะเด้อมาเด้อ
เด้อมาเด้อเด้อมาเด้อเด้อมาเด้อ
เขาบอกว่าหาความสุขใส่บ้าน ไปข้างนอกบ่ไหวดอกค่ะตัวเสื้อบัวหลานเฮาผู้หนึ่งน่ะสามขวบครึ่งอีกผู้หนึ่งสามขวบน้อยๆอีกผู้หนึ่งว่าเขาอุ้มเนี่ย สองเดือนกว่าๆไปจังไดบ่ได้นี่ป้าดอุนุอาญะเต็ม อุนุอาญะก็คือว่าคือถ้าไปทั้งหมดเนี่ยก็คืออีลุงตุงนางไปหมดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย หอยอร่อยมากเลยนะรู้ยัง
เวลายุ้ย
นี่หอยดองอ่ะ
เวลายุ้ยอุ้ม อุ้มลูกเยอะๆอุ้มอุนุอาญะถือของเต็มไป
ก็ต้องแยก
หา
หมดอ่ะ อืม
หรอ อยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม
สุกี้เหรอ
เออต้องเตรียมเลือดรถด้วยนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวทิ้งให้นะ
แบบ
เอาใครมา
นี่ไงเขาจะเอารถเอาเล็กขึ้น
เอาอะไรป่ะแต่จะดีเอาอะไรเนี่ย
อี
หวานเลย
เอาทับทิมกรอบ
อืมแล้วค่ะครับ
ลอดช่อง
บ้างคน
เฮ้ยทับทิมกรอบยังไงแล้วะ ไอ้เหี้ยลอดช่อง
ทับทิมกรอบลอดช่อง
จ้า
มะพร้าว
อืม
อ๋อกินสลับคำ
น้ำ
ไอ้เหี้ยอะไร
ใหญ่ๆกับยาก
กะทิ
เออ
กินกินจังสิละค่ะกินแบบค่อยๆกินไปน้องจะไม่ได้สมัคร
น้ำกะทิ
แต่กินคำใหญ่ๆหลายมันจะไม่สิสมัครเอาอันนี้ออกอีกละ
อะไรอ่ะอุ้ยขอโทษขอโทษ
อืมเดี๋ยวสมัครแอ๊กแอ๊กแอ๊กบ่ได้กินน้ำเขาสั่งมันบ่
ตะหลิ่ม ทับทิมกรอบ ข้าวต้มสามเหลี่ยม
คุณตามขนมมาอีกแล้ว
น้ำกะทิ
ครับ
ชาลิน
กิน
ทับทิมกรอบ
จัดเด้อค่ะ
ไม่ไม่หก
ข้าวต้มสามเหลี่ยม
มาละมาละอีหยังอีหยังเนาะอัน
น้ำ
คอลลาเจนมาเลย
ไม่เจน เนี่ย
หนาเขาสิคือคอลลาเจนบ่ล่ะก็
คอลลาเจนบวกอะไรนะ
บ๊วย วุ้นมะพร้าว
คอเลสเตอรอล
น้ำลำไย
หมูข้น
อืม
พี่เอาอะไร ไม่เอาอะไรไหมคะกินด้วยกันแล้วกัน
อืม อืม ของหวานอย่าไม่ต้องให้แม่หรอกลูกอืม ให้กินน้ำ
บิงซู
น้ำ น้ำเปล่าเปล่าจักบอกเปล่าแปลว่าน้ำเปล่าค่ะ
อะบิงซูมีมั้ย
อีหยังละบิงซู
สั่งไง
บิงซู
ก็
นี่เด้อค่ะ
มีใครบิงซูไม่คุณจะพูดบิงซูไหม
ผ่านไปแล้ว
เฮ้ยอร่อย เอาชิมนั่งชิมกันหน่อยเลย
อ่าไหนลองสิ
ถ้ามีขนมปังสังขยาเอามาด้วยนะ
น้ำจิ้มอยู่น้ำนี่
อร่อยไหมคะแล้วก็ช่วยขนมปัง
มันเปียก
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้มันได้อยู่
มันมาน้ำจิ้มมันนี่มันจ้าบว่าซั่นใส่ซี
ทำไม
ไงอ่ะเนี่ย
ฟู้ดเข้าไปแต่แท้เด้อ
ทานช่วงหลัง
กินจังไดก็ให้แต่มันมี
เปลี่ยน
ไหนอ่ะ
บักพริก
น้ำซุปก่อนเปลี่ยน
อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมือมันเลอะอะไรกัน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เอา แซ่บไหม
แบบแห้ง พูดได้แล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลายอืม
แล้วนี่ไง
แซ่บหลายเด้อค่ะ
ไม่มีข้าวเหรอเนี่ยป่ะเนี่ย
อืม
บ่ต้องไปญี่ปุ่น
กินแล้วกินแล้ว
อยู่เมืองไทยเฮานี่แหละอาหารก็มาส่งฮอดหน้าบ้านโลด
มันมีอีกสูตรหนึ่งนะคุณยายเนี่ยพอ
สูตรได้อ่ะ
แซ่บ
พอเนื้อมันสุกแล้วใช่ไหม
จ้า
จิ้มไข่
อืมเอามาอืมให้จังไหน
จิ้มไข่เสร็จอย่าเพิ่งสิคะ
อ่าจิ้มไข่เอาเนื้อจิ้มไข่
แล้วก็จุ่มน้ำซุปนิดนึง
เดี๋ยวจุ่มลงไป
แล้วก็
เอาให้มันสุกสิลูกขาแม่ไม่กล้ากินอ่ะเอาอีกนิดนึง
สุกแล้วค่ะ ไม่มันสุกแล้วมันแค่เคลือบเคลือบ มันจะหวานหวานอร่อยอ่ะชิม
อันนี้อันนี้
จริงเหรอ
อืม
อืม
โฆษณาโฆษณา
จ้า
อืมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันจะกินในเบิ้งเด้อค่ะตอนเนี้ย
เทวดาเราก็มี
เขาจะมีสูตรเอาหมูเนี่ย ไปจ้ำกับกับไข่ จ้ำไข่แล้วก็มาจุ่มน้ำเดือด มันสิสะดุ้งหมูสะดุ้งแล้วมันสิสุกพอดีพอดีว่าซั่น
โอ้โห แข็ง แข็งอะหมู
แต่หมูต้องสุกก่อนนะ
ก็ต้องให้หมูสุกเด้อค่ะ อืมเนี่ยจิ้ม
หมูไม่สุกก็ได้ค่ะแต่เจอที่โรงพยาบาลนะคะ
<laughs> เดี๋ยวบายจังสั้น <laughs> ดูแลสุขภาพก่อน
ไม่แพ้ชนะ
เห็นบ่เขาบอกแล้วว่ามื้อใดได้กินหมูก็กินแต่หมูนี่ว่าแต่ว่าเขาก็กินผักซอยมันให้มันย่อยอ่ะ
แพ้ เป็นพี่น้องกันต้องทำไมต้องชนะ ต้องช่วยเหลือกัน ต้องอยู่ด้วยกันจับมือแล้วชนะอย่างนี้
อืม อร่อยลูกอร่อย อืม
เห็นไหมบอกแล้วเหรอ
มันนุ่มจริงๆเลยค่ะ เพิ่มคอลลาเจนมันนะ
เอาเลย
ซีฟู้ดซักไป
เฮ้ยระวังมือนะ
อืม
เอาวันนี้ไว้ให้น้องโต
เฮียจะเอาอย่างเฮียตัว
นี่ของในหน้าอยู่เนี่ย
เฮียตัวเอาอะไร
เออเมื่อไหร่กี่โมงไม่รู้
อืมเที่ยง
อร่อยค่ะอร่อยมาเด้อ คนเอาเส้นมาใส่เพิ่นว่าอีหยังก่อนล่าแม่งว่าซั่น แม่นบ่นอนนี่ล่าแม่ง
ราเมงราเมง
มามา
อืมแล้วล่าแม่งเบิ่งเบิ่ง
ร้านชื่ออะไรนะพี่นิว
ฮัลโหล
ร้านเนี้ย เออร้านอะไรเดี๋ยวจะโฆษณาให้เขาหน่อย
ดีครับ
ร้านอะไรนะ พักพัก
ให้เยอะด้วย
ชื่ออะไรนะคะ ฮัลโหลชาบู
ผม
เดี๋ยว
เออ นี่เผ็ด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 นี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไหนเอาให้เขาเบิ่งเบิ่งเอา
สามเก้าเก้า
เผ็ดนี้นะ
อันบอกแม่บอกแม่สิเบ้า
เห็นเปล่าไม่เห็นนี่หว่าเห็นเห็นเห็น
อ่ะบอกชื่อร้านแม่
ฮัลโหลชาบู
ร้านนี้เด้อค่ะร้านนี้เด้อค่ะเนี่ยนี่ที่มีมีหมูหลายๆเนี่ยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเขาสิตักให้เบิ่ง
แล้วลงหลัง
นี่อัน นี่อันนี้หลายๆเนี่ย
หลังเพจไอ้
ถึงนะไม่ยุบเลย
เขาชื่อว่า
ใต้ก็ได้
ฮัลโหลชาบูอยู่แถวไหนนะลูก
ลาดพร้าว
อยู่แถวลาดพร้าวเฮือนเฮานี่แหละเฮาก็อยู่ลาดพร้าว
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อะไรนะเนี่ย ฮัลโหลชาบูว่าซั่นฮัลโหลชาบู
เฮ้ย นี่ขอให้แม่ชิมแม่ยึดเลยอ่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะสั่งมากินเด้อฮัลโหลชาบูนะคะเออ
ไม่ใช่ นี่สีชมพู
นะคะเนี่ย
เนี่ยแว่นต่อ
เนี่ยฮัลโหลชาบู
ช่วงซื้อให้สีฟ้าเลย
นี่ตั้งหนึ่ง ตั้งเป็นตั้งมากเสีย ฮัลโหลชาบูอยู่ลาดพร้าวเฮานี่แหละเด้อค่ะสั่งมากินโลด
เนี่ย
จะไปส่งให้นางเฮือนเลย
แม่
เพิ่งนะคะอหย่างอีกลูก
ให้ชิมมายึดเลยนะจานอ่ะ
โอ้ยก็มันแซ่บเนาะจะยึดโทษแล้วเออ
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป
เดี๋ยวสิหนูก็ทำอย่างนี้ให้แม่สินี่มาใส่จานแม่นี่
โอ้ยึดเลยจริงๆ
อืม
เอาเอาไป
ผสมใหม่จ้ะผสมใหม่จ้า
อ๋อผสมลงไปใหม่
อืม
เขามีสูตรเขามีสูตรก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดอันเติมหน่อยนึงแล้วมันแซ่บไหมหนูเอาไปเป็นญาติจานเขามา
วาซาบิไหม
อืม
เข้าปะ
พักด้วยค่ะพักอืม
วาซา
เอา กินผักให้เบิ้ง
วาซาบิเผ็ดไง
ฮัลโหลชาบูฮัลโหลชาบูฮัลโหลชาบูประสันเอ้ย
หมูหายไปไหนอ่ะ
หมดแล้ว
ผสมน้ำจิ้มแป๊บเดียวหมูหายอ่ะ
อยู่ที่ยุ้ยเต็มเลย
ใส่ไหมลูกอ่ะว่า อ้าว จำนี่แหละเด้อค่ะขออนุญาตก่อนเดี๋ยวสิกินละค่ะป้ารอง เมืองสุรินทร์สั่งไงผ้าไหมงามโอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะมีอย่างอีกสิว่าให้เบิ่งเลยค่ะมากินให้เบิ่งนะคะขอบคุณหลายๆติดตามกดแชร์ให้แน่ ค่ะ